สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC อีกรอบหนึ่งครับ ช่วงยามเย็นแล้วกัน นะ ตอนนี้ผมก็ทำการเปิดฝาวาล์วนะครับ ของ รถพี่วุฒิเรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะตอนนี้เปิดออกมาแล้ว นะครับก็จะเอาชิ้นส่วน ชิ้นอะไรออกนะครับผม พี่น้อง เปิดเรียบร้อยนะครับ นี่คือ การเปลี่ยนฝาวาล์วรถดินด่วนนะครับผม นี่ฮะชิ้นอะไร อยู่นู่นนู่น นะครับ เดี๋ยวก็จะไปถอดเอา น็อตนะครับตัวไหนที่ ถอดเอาชุดพวกนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไปถอดเอาชุด ตัวหลังนะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ นะครับแต่ตอนนี้ก็ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะเอาผ้าคลุมไว้ก่อนครับ จะเอาผ้าคลุมไว้ก่อน ก็คือ สไตล์ช่างเครื่อง <laughs> โอ้ยร้อนเหนื่อยพี่น้อง กว่าจะออกได้แต่ละชิ้นนะครับ นี่ครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารื้อพรุ่งนี้จะมาทำการรื้อเอาชุดตัวนี้ครับ นะครับถอดเอาชุดตัวหลัง นะครับ มาใส่ตัวนี้ นะครับผม โอ้โห กว่าจะถอดได้แต่ละตัวพี่น้องเอ้ย เอ๊ะแปลกใจ อันนี้ลูกยางมันไม่มีมาตัวนี้มีลูกยางมาให้โอ้ดีจัง นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายสภาพหัวฉีดรถพี่วุฒิให้ดูนะ คือสภาพหัวฉีดรถพี่วุฒิแต่ละหัวนี่ดูไม่ได้เลยครับ โอ้ แบบสกปรกมาก โอ้โหพี่น้องกางเกง โอ้โหดีนะขาไม่ขาด เอาอีกแล้วดินด่วนเล่นผมอีกแล้ว โอ้โห แผลเปิดเลย เปิดแผลใหญ่เลย อุ้ยอะไรเนี่ย คุ้มไหมเนี่ยทำรถดินด่วนเนี่ย โอ้นี่ครับก็คือ หัวฉีดทุกหัวของพี่วุฒิเดี๋ยวถอดให้ดู แบบดูไม่จืดอ่ะให้ดูเอางี้แล้วกันดูแค่นี้ นี่ดูสภาพหัวฉีดรถดินด่วน ทุกหัวนะครับ ทุกหัวนี่แบบดูไม่จืดเลย นะครับแล้วเป็นขี้เลน ขี้เลนเต็มเลยครับขี้เลนเต็มเลย สภาพหัวฉีดรถพี่วุฒินี่ ดูแต่ละหัวนะครับมีเละกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวเอาโซเว่นมาทำความสะอาดโอ้ดูดิ โอ้ กางเกงสุดโปรดผมเลยตัวนี้ ราคา800 บาทไปแล้ว โอ้โห เจ็บตัวอีกแล้ว บอสยิบเศษพายนะบอส ยิบเศษพายนะ โอ้ โอ้ยเป็นหลายกันแล้วเนี่ยหัวหน้า ยานมัน มดแต่บ่ยัง เดี๋ยวทำความสะอาด นะครับเพื่อที่จะ ปิดฝาวาล์วไว้นะครับแล้วก็จะทำความสะอาดเพราะพวกนี้อันตรายครับ นี่ โอ้ ทำไมมันแหว่งแหว่งอย่างเงี้ย เนี่ยแป๊บแป๊บ โอ้ มันแหว่งอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาฝาใหม่มาครอบไว้ก่อนดีกว่า นะครับ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีฝุ่นนะครับ ดูดิเนี่ยแต่ละตัว นะครับแต่ละตัว วาล์วแต่ละตัวนะครับเครื่องยนต์ก็ มีคราบสกปรกนะ มีคราบสกปรกอยู่ในเครื่องอยู่ นะครับเครื่องก็ไม่ได้ว่าสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าน้ำมันอะโอเคน้ำมันเครื่องโอเคครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าในเครื่องยนต์พี่วุฒิทำไม ฝุ่นเยอะขนาดนี้นะครับมีขี้ฝุ่นเต็มเลย นะครับเนี่ย เศษอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยทั้งๆที่ ไม่เกี่ยวกับการชนนะ สาเหตุน่าจะมาจากการที่พี่วุฒิใช้งาน วิ่งลุย นะครับวิ่งลุย เข้าไปถ่ายคลิปตามบ่อดินตามอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ สภาพ การทำงานของระบบเครื่องยนต์มันฝุ่นเข้าไปเยอะนะครับ สกปรก ตอนนี้ผมก็เอาฝาใหม่นี่แหละนะครับ มาทำการ ปิดไว้ก่อนนะครับผม พรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันอีกทีนึง นะครับเราค่อยมาว่ากัน นะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ก็เหนื่อยแล้วพี่น้อง เหนื่อยแล้วครับ ก็ปิดไว้นะครับกันฝุ่นกันอะไรลงไปประมาณนี้นะครับ โอ้ ทำการรื้อคนเดียว ทำคนเดียว โคตรเหนื่อยเลยแต่ไม่คุ้มเลยวะกางเกงขาด เหนื่อยแล้ว เวลาเหนื่อยมานี่ อะไรก็ไม่อยากหยิบอยากจับนี่ครับสิ่งที่ถอดออก นะครับเดี๋ยวให้ดูสายพานนะครับ สายพานพี่วุฒินี่ สายพานทัมมิ่งนะครับตอนนี้ก็สั่งสายพานอยู่ นะครับเดี๋ยวต้องรอสายพานมาแต่ว่า เดี๋ยวจะพรุ่งนี้ก็จะ เอากาวประเก็นนะครับ มาทำความสะอาดเพื่อที่จะใส่ ตัวนี้ตัวนี้มันจะมี mark นะครับ mark มันอยู่ตรงนี้ นี่ mark มันต้องอยู่อย่างนี้นะครับ อยู่ที่ mark ของเขาเขามี mark นะครับ พอใส่อย่างนี้ปุ๊บเรากดลงไปนะครับ กดวาล์วลงไป ตอนแรกก็ตกใจกลัวเหมือนกันนะกลัวว่าจะได้ตั้งวาล์วใหม่หรือเปล่าอะไรยังไง นะครับ สรุปแล้วก็นี่ครับเรียบร้อยนี่ ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรตัวที่มันแตกบิ่นก็นี่มาแล้ว นะครับผม โอ้พี่น้องเอ้ย น้ำมันเครื่องเวลาเติมน้ำมันเครื่องเขาก็จะเติมลงตรงนี้ครับเติมลงตรงนี้ น้ำมันเครื่องก็จะวิ่งลงไปนี่นะครับ วิ่งครับดูดินี่ ผมให้ดูว่าเครื่องรถพี่วุฒิสกปรกมากนี่ครับ นี่แหละคือสาเหตุ ของการ ลุยนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็สายพาน timing มีปัญหาด้วยแต่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือทำไมฟอร์ดเนี่ย เขา ไม่แยกสายพาน timing เพื่อไม่ให้โดนน้ำมัน แต่ทำไมเขาให้สายพาน timing อ่ะโดนน้ำมันเนี่ยอย่างสายพานตัวนี้ก็โดนน้ำมันนะครับเนี่ย โดนน้ำมัน โดนน้ำมันโดนความร้อนเนี่ย งงกับเขามากเลยว่าฟอร์ดเขาทำมานะครับ โอ้งงเป็นไก่ตาแตกเลย เดี๋ยวผมจะเอาผ้ามาคลุมมาปิดไว้นะครับผ้ามาคลุมมาปิดไว้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ น่าจะพักเบรกก่อน นะครับ อย่างน้อยๆก็ ความคืบหน้าความสำเร็จของพี่วุฒิก็ ขยับเข้าใกล้เป้าหมายมาอีกนะครับขยับเข้าใกล้เป้าหมายมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมพี่ๆน้อง FC ก็รอดูแล้วกัน นะครับรอชมว่า จะได้ฟังเสียงเครื่อง รถพี่วุฒิวันไหนแล้วกันนะ เพราะว่า ผมก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้นะครับว่าจะเสร็จช้าหรือเสร็จไว นะครับว่าทำเครื่องเสร็จปุ๊บก็มาเดินระบบทั้งหมดเดินสายไฟ นะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ที่ครึ่งทางแล้วนะ ก็ ค่อยมาดูกันเอาว่าเราจะ ได้ฟังเสียงตอนไหนเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ โอ้ดูดิ ขาดดีนะขาคนไม่ขาดเข้านี่ ไอ้บางโคนเนี่ยเล่นผมเนี่ย3 แผลแล้วนะ3 แผลแล้วเดี๋ยว รถพี่วุฒินี่เดี๋ยว <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ bye bye ขอให้พี่ๆน้อง FC ทุกท่านมีความสุขทุกๆคนครับ เดี๋ยวไปหาผ้ามาปิดก่อนนะ ไป